เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมเกรนดิออสคุงตามเช่นเคยนะครับ แล้วก็ โอเค sorry ผมจะทำการโหลดเกม Green Hell มาเล่นนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ประสบปัญหาอยู่ว่าผมนั้นเล่นไม่ไหวเนื่องจากแม่งเล่นยากชิบหายเลยนะครับ เล่นยากจริงๆ เล่นยากแบบยากชิบหายเลย ตอนนี้ผมก็ เล่นไปสักพักหนึ่งแล้วก็รู้วิธีการเล่นมาแล้วนะครับ แล้วก็เสียเวลาการเล่นไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับผม ใช่ ซึ่งผมก็ได้สร้างเล่นแบบหลายโหมดแล้วนะครับ โอเค เราจะมาเล่นแบบเอา <laughs> อะไรเนี่ย สัมผัสกับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนเหตุการณ์ในโหมดเนื้อเรื่อง แนะนำสำหรับผู้เล่นที่ โหมดเนื้อเรื่องจบแล้ว อ๋อ challenge ท้าทายจับเวลาผู้เชี่ยวชาญในการเอาตัวรอด เยส ผมจะเล่นในโหมดที่ง่ายที่สุดก่อนนะครับผม ใช่ เขาเรียกว่า ประสบการณ์แบบอันนี้ไง ผมมันไม่เก่งอ่ะ เข้าใจเปล่า ลบแม่งหมดอะ ลบทิ้งหมดอะ มา โอเค ผมขอเล่นรู้วิธีการเล่นให้เก่งก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อย ไปทำซีรีส์แยกอีกอันหนึ่งที่แบบจริงจังอะที่แบบ ช่ำชองเก่งๆ กล้ามใหญ่หำใหญ่ขายานนะ
A few moments later.
แค่เจอ มาก็มีหินเลยนะครับ ผมพยายามหาหินนะครับ เนื่องจากหินหายากนะ โอเค เก็บเถาวัลย์ไปด้วยนะครับ จำเป็น ก็ดูทางนี้หน่อยนะครับ มีอะไรบ้าง สมุดบันทึก ไปสองอัน โอเค การสร้าง แผงเชือก มีแผงอะไรด้วยวะ แผงหินเล็ก แผงหินใหญ่ มันเอาไว้ทำอะไรอะ ถางเล็กกับถางใหญ่ โอ้ น่าสนใจ โอเค เดี๋ยวผมจะขอทำการ คราฟเป็นมีดน้อยก่อนก็แล้วกันนะครับ โอเค เพื่อที่เราจะได้ กูอยู่ที่ไหนเนี่ย เป็นลำธารที่หนึ่ง โอเค ผมจะเดินทางไป ทางฝั่งนู้นแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะเดินทางไปหาที่อยู่กันก่อนนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยมีเสียงกบ เฮ้ย หนอนแมลงกระดูกเฮ้ยโชคดีว่ะมาเจอหนอนแมลงกับกระดูก กระดูกมันเอาไว้เจาะนี่ได้อะ ต้นอะไรวะ ดอกไม่ทราบชื่อ แต่ขุดได้นะครับ สมุนไพรไม่ทราบชื่ออีกแล้ว ผมไม่รู้จักเลยอะใครรู้ก็ บอกได้นะครับ ถ้ารู้นะ ใบยาสูบเอ้ย เหมือนใบยาสูบเอาไว้ทำอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้ว มันมีประโยชน์อยู่นะใบยาสูบอะ ผมทำการตัด ต้นไม้พวกนี้ไว้ใช้ก่อน เพื่อเป็นฟืนนะครับ ผลไม้ไม่ทราบชื่ออันนี้น่าจะกินได้ เฮ้ยซ้อมเป็นป่ากงกลางว่ะ ถั่วอะไรไม่รู้แต่กินได้แน่นอน เอ้ย เอ้า เจอบ้านว่ะ เจอบ้านเฉยเลย เฮ้ย อยู่ดีเจอบ้านเฉยเลยไม่ต้องหาของแล้วดิ ใช่ไหมมีบ้านอยู่แล้วเนี่ย มีอะไรเก็บมั่ง อะไรอยู่ข้างในวะนะ โคเคน โอ้ยโอ้ย ของดีทั้งนั้นเลย เหมือนจะมีคนมาสำรวจแล้วสร้างบ้านอยู่ที่นี่แล้วนะครับมีแบบพวก กรไฟฟ้าด้วยกระป๋อง เปล่า กระป๋องเปล่า ขนมขบเคี้ยว ยาเอ้ยมีที่นอนด้วยเหรอ มีกระดูก เฮ้ย ได้มีกระดูกเฉย โอ้ยกระเป๋าอุ้ยของเต็มเลย เอ้าอะไรเนี่ยถุงถั่วเต็มไปหมดเลย มีให้ยันที่นอนอะคิดดูดิ ดีแค่ไหนอะ แบบได้ข้อมูลเต็มไปหมดเลยตอนนี้ ไม่มีเครื่องตัดหญ้าด้วยเอาหญ้ามาทำอะไรวะ แผนที่ เฮ้ย แล้วเราอยู่ไหนอ่ะ เนี่ยเหรอ เราอยู่ตรงถังปะ ไอ้ตรงไอ้เนี้ยสองอะ เหมือนผมจะเคยไปแล้วมั้งอันนี้อะไรอะ โหแมปมันใหญ่เท่านี้จริงๆเหรอวะบ้าใหญ่เกิน ผมเอาไปก็ดูไม่เป็นหรอกนะ เรารูดของแล้วเราไป เราไม่อยู่ที่นี่เดี๋ยวอุ้ย ขโมยเฮีย <laughs> ขอบคุณหลายๆ หม้ออุ้ยมีทั้งหม้อถ่าน หรือขี้หมา ของเปล่าเต็มเลย ก็กูเก็บไปเยอะแยะมัน เหมือนเอาไว้เลี้ยงอะไรสักอย่างเลยตรงนี้ เหมือนเห็นเต็นท์ว่ะ ไม่ใช่เต็นท์หินหลอน โอ๊ย มันไม่มีเสียงงูเลยเมื่อกี้ นั่นไง เอาบล่าเจอมีดบินหน่อยน้อง มีดบินอ่ะรู้จักเปล่า เจือนแม่งเลยเจี้ย โทษทีพอดีพี่เก่งเกินเนี่ยนางขอขโมยเนื้อหน่อยละกัน โอเคแล้วเราไปหาทำที่อยู่กันดีกว่านะครับ ตรงนี้มันภูเขาล้อมปะ ใช่ปะ เนี่ย ตรงนี้มันภูเขาล้อมนี่ อุ้ยมีรูใหญ่ๆตรงนู้นด้วย เฮ้ย มันจะมีให้ปีนด้วยวะ ตรงนี้มันมีอะไรน่าสนใจเต็มไปหมดเลยเว้ย มีให้ปีนจริงด้วย มันคือหนทางการออกมาจาก ที่นี่ใช่หรือเปล่า มันเป็นอย่างนั้นแน่นอน ไอเทมที่ต้องมีตะขอเกี่ยวมันต้องเป็น เนื้อเรื่อง ผมไม่ได้เล่นเนื้อเรื่อง โอเคเดี๋ยวเรา แมงมุมว่ะ โทษทีไอ้น้อง พอดีว่าพี่ได้ยินเสียงอะ เป่าเต็มว่ะ สมุนไพรไม่ทราบชื่อประดิษฐ์ได้ไหม ใบยาสูบ กินได้ด้วยเหรอ เฮ้ยมีกดเก็บด้วยเก็บอีกทีหนึ่งอะนะ เส้นใหญ่2ทิ้งไปปัญญาอ่อน เนี่ย เดี๋ยวคาบอันนี้ไว้ด้วยดีกว่า เขาเรียกว่าสว่านมือนะครับ เพื่อที่ กูก็ยังเก็บกล้วยไม่ได้เหมือนเดิมโอเค อ๋อขนมผมเต็ม อ๋อแล้วหินมาจากไหนเนี่ย มาจากไหนเราอะ ขอเก็บหน่อยแล้วกันนะในยามจำเป็น โอเคกูไม่เอาแล้วไอ้เหี้ย ค่อยๆลงนะครับใจลมๆ เรารีบไปหาแหล่งที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งกันดีกว่า เดี๋ยวผมตัดไม้ด้วย
Oh no.
เอามีด พัง
You gotta be kidding me.
คราฟมีดใหม่ก่อน ผมจะใช้มีดซะส่วนใหญ่ก็แล้วกันนะครับ เพื่อที่มีดไม้เนี่ยยังไม่ต้องเปลืองของนะ มีอีกไหมจ๊ะ เก็บเห็ดมาด้วยเห็ดอะไรไม่รู้ เห็ดก็อยากกินนะแต่ว่า กลัวแม่งแดกแล้วตายนะครับ ต้นอะไรวะดอกแดงๆเฮ้ย ติดสโคป ไม่ตายวะ การที่มีเสียงกลองคืออะไรอะ อ๋อเสียงหายไปแล้ว คือมีชนเผ่าเจอผมแล้วเหรอ ใช่ปะ สงสัยวะ โคตรแบบโคตรสงสัยอะตอนนี้ เดี๋ยว ป่าไผ่ ผมจะตัดไว้ทำหอกนะครับ หอกมันใช้อันเดียวไม่ใช่เหรอ เออเนาะ เนี่ยได้ละ ประดิษฐ์อีกสักอันเป็นไรไป มีหอกสองอัน ดับเบิลหอกไง จะได้ปลาได้สองที หนอนดักแด้ เฮ้ยตรงนี้น่าอยู่อะเนาะ โพซิชันโคตรน่าอยู่เลย ไม่โดนว่ะ อยากอยู่ตรงเนี้ย โคตรน่าอยู่เลย อยู่ได้ไหม เฮ้ยเต่า เฮ้ยเต่าด้วยหวัดดีเต่า ขอเจือนหน่อยเต่า ตัวตีในนาง เย้ เผาเต็ม ปลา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  อุ้ยปลาเต็มเลย อ๋อ อ๋อมันต้อง ปลา กี่มันง้าง เดี๋ยวผมขอจับปลาแป๊บหนึ่งนะ อยากจับดูมันได้เปล่า โบะ เย็ดตึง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  เก็บปลาไม่ได้ เก็บปลาไม่ได้ เอาได้ละเอายังไอ้เหี้ย กูจะเก็บปลาฮัลโหลมึงติดอะไรนักหนาเนี่ย แมงมุมมึงไปไหนก็ไปไปไม่เอา
2,000 years later.
<laughs> ไม่มัวสร้าง ไม่สร้างบ้านสักที มัวแต่ไล่เจือนหมูนะไม่ยอมไปสร้างบ้านสักที ไม่ใช่หมูเหรอวะมันคือตัวอะไรวะ โห ของโคตรเยอะ <laughs> เดินไม่ออกไม่ไหวแล้วหนักหำหนักเกิน อ้อกระดองเต่าทิ้ง กระดูกเยอะทิ้ง ไม้ หอก ความทนทานอันนี้จะพังละทิ้ง โอเค เดี๋ยวผมไปหาที่อยู่แบบจริงจังแป๊บนึงนะ ติดเล่นมากเกินว่ะ เราของฟูมากเลยว่ะไปเจอบ้านมาเมื่อกี้ ของเราโคตรฟูเลย ผมจะวิ่งไปไหนดีวะ ไปทางนู้นดีกว่า ได้หาพื้นที่ดีๆในการสร้างบ้านอะ เป็นบึง เฮ้ยกูเจอบ้านอีกแล้วฮัลโหลเจอบ่อยเกิน แผนที่ตำแหน่งใหม่ มีที่นอนด้วยวะ เปก็นอนได้ หนัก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  โอ้ยของทั้งนั้นของเยอะจัด โอเคเดี๋ยวผมขอทำการ <laughs> ของไว้ตรงนี้ก่อนนี้เยอะไม่ไหว เฮ้ยต่อกันเป็นชั้นเลยว่ะ ของเยอะมาก โอเคเดี๋ยวผมจะขอพักอยู่ที่นี่ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปหาสร้างบ้านกันนะ ที่นี่ดูมันปลอดภัยดีนะครับ ผมอาจจะอยู่ที่นี่ก็ได้นะ โพซิชันดีมากเลย อันนี้คืออะไรอะ ถังน้ำ มีปลาอยู่ข้างล่างด้วยนะครับ เฮ้ยผมจำไม่ผิดน้ำฝนมันกินได้นี่หว่า เนี่ยฝนตก ป่องมาดิกระป๋อง มา ผมจำได้ ก็เราก็เอากระป๋องน่ะ วางไว้ เก็บน้ำได้ จำได้ หม้อด้วยหม้อด้วย ให้ฝนตกใส่อะไรได้กินน้ำ วงแหวนหิน อะไรคือ วงแหวนหินทำแล้วได้แล้ววะ ตะแกรงย่าง กิ่งไม้ยาวเชือก กองไฟโอ้ใหญ่ยังวะ วงแหวนหิน โอเคผมสร้างอันนี้ดีกว่า เอาเป็นตรงนี้แหละ โอเคเรา มีฐานด้วย ต้องการกิ่งไม้เพิ่ม ไม้ไม่พอนะครับ ฮึบอ๊บอ๊บ อ๊บ เฮ้ย อ๊บ เฮ้ยอ๊บไอ้ แล้วก็ เหลาเลย ต้องการกิ่งไม้ธรรมดา กิ่งไม้ยาวอะไรไม่เอา ฟันไม่โดนหรอวะ เนี่ยได้ละ โอเคเต็มละของเต็มของเต็ม หม้อมีน้ำปะ นี่ไง ทำหกทำเหี้ยอะไรไม่แดกอ่ะ กระป๋องเปล่า ทำลาย อยากกินน้ำฝน อยากชิมน้ำฝนน่ะทำหกทำไมอ่ะไม่เข้าใจ โอเคอุปกรณ์ในการก่อไฟของเราก็ ประดิษฐ์ได้ด้วยเหรอวะ เฮ้ยไอแผ่นไม้นี่ประดิษฐ์ได้ด้วยเหรอวะเพิ่งรู้นะเนี่ย เฮ้ยใช้ได้วะ กิ่งไม้ไม่ได้ ไม่ใช้ไม้อันเล็กเปล่า เนี่ยอย่างเงี้ย มาดูกัน ชี้กดประดิษฐ์ปั๊บขึ้นมาแล้วก็ใช้เป็น เชือก ไม่ใช่กิ่งไม้ว่ะ ใช้อะไรวะ เหมือนมันเป็นส่วนประกอบเหมือนกันนะ มันต้องใช้ไม้อะไรล่ะ กิ่งไม้เล็ก ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ เนี่ยนี่ก็ไม่ใช่ โอ้ยเหี้ยครับยากชิบหาย เดี๋ยวเราใช้สว่านมือเหลาเลยแล้วกัน เพื่อที่จะได้ไม่ต้องรอช้านะครับ สว่างแล้ว ได้ถ่านมาด้วยมาทำอะไรวะ อะไรคือทำหกวะทำไมมึงไม่แดกอะน้ำฝนนั่นน่ะ ตัวอะไรวะ หอกโพไซดอน ปาไปที่ดากของมึงไอ้อ้วนเอ้ย ไม่โดนอีก เก่งเจ๋งเหรอไอ้แวะ ฮะตีแม่งเลย โอเคเหมือนผมต้องนอนแล้วมั้ง แต่ก่อนหน้านั้นเราจะทำการย่างเนื้อก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียของนะ โอเคเราก็จะเอาไอ้พวกนี้ ไว้ก่อนแล้วกัน อะไรที่มันดูแบบลกกระเป๋าหนักกระเป๋าไม่มีประโยชน์ทิ้งๆไว้ เนื้อย่างมาเลย ให้เนื้อแวะเมื่อกี้แวะ เก็บ ผลไม้ไม่ทราบชื่อกิน
Disgusting. Ugh.
เอาแล้วทำไมถึงอ้วกอะ คาร์โบไฮเดรต อาหารเป็นพิษ อาหารเป็นพิษ แล้วเนี่ยนะอาหารเป็นพิษ กูต้องปิ้งด้วยไหม อาหารเป็นพิษ3เฮ้ยกูต้องอ้วกแตกรัวๆเลยดิ ไหนๆก็ได้กินแล้วกูกินหมดเลยกูล่อเลยเหลาเลยกู เนี่ยมีหม้อด้วย เนี่ย ใช้หม้อได้ อ๋อแล้วทำไมวางไม่ได้อะ ต้องมีของในหม้อด้วยเหรอ คุณกำลังอ่อนแอลงเรื่อยๆ
Ugh.
ปรสิต2ตัวเย็ด
God, I'm thirsty.
ฉันหิวน้ำแต่ฉันอ้วกแตก มีปรสิต2ตัวอยู่ในตัวฉัน
Blah.
หม้อจมน้ำ หม้อน้ำสกปรก หม้อจมน้ำ
So hungry.
จะตายห่าแล้ว กินได้ปะกินได้ปะ กินก่อนขอกินก่อน จะตาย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  อุ้ย เดี๋ยวกูจะตายกูจะอ้วกแตกตาย ปอ14ตัว ไม่ฝนมันมาตกตอนนี้วะ ย่างเนื้อหมูแดกมาตกเจ๊ เอาหาย เอาหายไปไหนอะ นอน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  ฮะ กูตายเพราะอะไรอะ ไอ้เหี้ยกูเล่นกี่รอบกูก็ตายกูหมดเหี้ยอะไรกูก็ตาย ทำไมกูกระจอกจังวะ ไอ้เหี้ยกูกระจอกเลย มันไม่ได้กระจอกอะกูเล่นพิเรนอะไอ้เหี้ยกูเล่นพิเรนจัดอะ ตายห่าแล้ว โอเค เอาละครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ รับชมรับฟังกันจนจบด้วยนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวใน part หน้าผมจะเล่นแบบตั้งใจละ ไอ้เหี้ยกูตายหายตั้งใจแบบ fucking ตั้งใจเลย โอเคมีหินไหม มี เก็บหน่อยครับเก็บหน่อย โอเคครับเราไปเจอกันใหม่วันหลังครับผมบ๊ายบาย